พูดถึงเกมเนี่ยครับโค้ชครับ
ก็ก่อนอื่นก็แสดงความยินดีกับทางบีจีปทุมด้วยนะครับที่คว้าแชมป์ในรายการนี้ฉะนั้น เกมวันนี้ <coughs> ไม่มีอะไรต้องเสียฉะนั้นผมรู้สึกว่าไม่ ได้เสียใจนะครับเราเดินทางมาสุดทางฝันละฉะนั้นเกมนี้นะครับ เราทำเต็มที่นะครับฉะนั้นผมภูมิใจในตัวผู้เล่นของทุกคนแล้วก็ขอบคุณแฟนบอลที่เข้ามาชมในสนามแล้วก็แฟนบอลที่อยู่ ในสนามแล้วก็แฟนบอลที่อยู่ ทางบ้านด้วยนะครับที่ให้กำลังใจเมืองทองตลอดฉะนั้นในเกมนี้นะครับเราพยายามเต็มที่ที่สุดแล้วฉะนั้น <coughs> เราทุ่มเทสุดหัวใจของเราฉะนั้นก็ รู้สึกว่า เต็มที่กับเกมการแข่งขันในวันนี้ครับ
ปีนี้ปัญหาเยอะครับคุณโค้ชเจอปัญหาเยอะแยะมากมายผลงานอย่างนี้ถือว่าเป็นพลาด
มันเรื่องปกติในการทุกสิ่งทุกอย่างปัญหามันสามารถที่จะแก้ไขได้ฉะนั้นการแก้ไขปัญหาแล้วก็การที่ผลงานที่เราตบจบในลีกใน top five แล้วก็เรามาเข้าชิงถือว่าผมว่าเป็นความภาคภูมิใจของสโมสรและก็ทางแฟนบอลด้วยครับ
เป้าหมายในฤดูกาลหน้านี่โค้ชมองว่าเป็น
จริงๆเราต้องไป relax ก่อนนะครับเรายังไม่ได้คุยกับ ทางทีมงานทางมิลอสทาง ผู้บริหารว่าการวางแผนตัวผู้เล่นในซีซั่นหน้าจะเป็นยังไงฉะนั้นต้องรอในการ <coughs> สรุปตัวผู้เล่นอีกทีหนึ่งครับ
พูดถึงจังหวะที่โค้ชลงไปเนี่ย
จริงๆจังหวะจุดโทษนะครับมันก็เป็นการตัดสินใจของนักฟุตบอลจังหวะหนึ่งฉะนั้นการที่จะไปจุดโทษหรือไม่จุดโทษมันเป็นการตัดสินใจตรงนั้นแล้วฉะนั้น มันก็ทำให้เราเสียเปรียบนะเนาะแต่ก็ทุกคนก็ทำเต็มที่แล้วก็มีโอกาสที่จะยิงประตูเหมือนกันฉะนั้น การช่วยซึ่งกันและกันผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดี นะครับช่วยเหลือ support กันตลอดนะครับผมว่าทุกคนเต็มที่ครับ
ฝากถึงแฟนบอล
ก็ขอบคุณแฟนบอล ทุกท่านนะครับที่คอยสนับสนุนเรามาตลอดนะครับทั้ง ที่ในสนามที่เดินทางไปแข่งขัน ในต่างจังหวัดหรือในสนาม ของธันเดอร์โดมเองนะครับและรวมถึงแฟนบอลที่คอยให้กำลังใจทางการถ่ายทอดสดนะครับตรงนี้ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ